พี่น้องชาวราศีกรกฎครับใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับรวยจัดชัดเจนอยากได้อะไรจะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรุ่งเรืองการงานการเงินดีมากๆรวมทั้งบ้านที่ดินรถยนต์โอกาสมาแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎใน 3 เดือนสุดท้าย ของปี 2566 คือตุลาคม พฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะครับ จนกระทั่งถึงการส่งท้ายปีจะเป็นอย่างไรดวงจะมีอะไรบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ก่อนอื่น มาดูกันว่าชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎ ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางการแก้ไข มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานกันก่อนนะครับหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ ราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญคืองานเงินความรัก ดีมากนะครับใช้คำนี้ก่อนว่าดีมากการติดต่องานการเจรจาการจะทำธุรกิจใดๆในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้จะประสบผลสำเร็จ มีการวางแผนการจัดการการบริหารที่ดีขึ้นนะครับเติบโตขึ้นในตำแหน่งของการงานได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานต่อองค์กรและก็ต่อวิถีชีวิตของท่านด้วยนะครับนี่คือความรุ่งเรืองเติบโตมั่นคงอย่างดีมากๆนะครับจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าเป็นราชาเหรียญการเงินก็จะดีตามมาด้วยรายรับเติบโตมั่นคงร่ำรวยนะครับและก็การวางแผนจัดการและยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ ความรักด้วยนะครับนี่คือภาพรวมเบื้องต้นดีมากนะครับไม่ว่างานเงินหรือความรักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีกรกฎนะครับเป็น 10 ถ้วย 10ถ้วยนี่ก็คือความสมหวังนะครับสมหวังทางด้านของการงานตำแหน่งดีมากเปลี่ยนแปลงดีเยี่ยมหรือว่างานที่ทำอยู่ก็จะได้รับความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นมานั่นคือความรุ่งเรืองนะครับไม่ว่างานใหม่งานเก่างานเดิมหรือว่างานส่วนตัวอาชีพอิสระก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะมีงานเลี้ยงต้อนรับงานแสดงความชื่นชมยินดีไม่ว่าในช่วงเวลาใดนะครับก็เหมาะแก่การที่เราจะรู้สึกว่าดีเยี่ยมนะครับงานดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมมากๆแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการเงินความรักด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือคนที่มีอุปสรรคในเรื่องของการงานนะครับท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน คนที่รองานอยากจะได้งานทำ ก็มีโอกาสนะครับมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วดีมากนะครับไม่ว่าเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่า อนาคตจะดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านของความรักรอคอยความรักยังมีโอกาสสมหวังด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับนอกจากที่เราเห็นจุดเด่นในเรื่องของการเงินอยู่ในส่วนของการดำเนินชีวิตและก็การงานแล้วเรามาดูภาพรวมของการเงินอีกด้านหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือบรรยากาศความสนุกสนานกิจกรรมการพบปะกับผู้คนงานรื่นเริง นี้มาเชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับผลมาจากความมั่นคงร่ำรวยจะทำอะไรก็ดีขึ้นพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมีความสุขมีความร่าเริงสดใสมีงานเลี้ยงกินดื่มท่องเที่ยว เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกับการเงินได้นะครับคนไม่มีเงินในกระเป๋าจะทำอะไรก็ไม่มีความสุขแต่ว่าชาวราศีกรกฎนะครับเงินเต็มกระเป๋าจะทำอะไรก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังนะครับจุดที่ควรระวังคือคนบางคนนะครับอาจจะมี ปัญหาเรื่องของการเงินกับเรานั่นหมายความว่าทำให้เราเสียทรัพย์ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางระวังด้วยนะครับสัญญาการเงินต้องระมัดระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น3เหรียญนี่ก็ยังเป็นเรื่องของการเงินนะครับคนจะรวยวนเวียนอยู่เรื่องของรายรับรายได้จะทำอะไรก็เป็นเงินนะครับในช่วง3เดือนสุดท้ายสำหรับชาวราศีกรกฎและนอกจากนี้ดวงดีๆมีโชคลาภด้วยนะครับ ลงทุนน้อยได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจรู้ด้วยว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีรายได้มีเงินเข้ามาด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเซนส์พิเศษพิเศษของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของการเงินนะครับเป็น ฤาษีนักบวชนะครับเป็น Hermit คือมีแสงสว่างนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคก็จะพบแสงสว่างพบทางออกพบทางเดินพบความมั่นคงแก้ไขปัญหาได้ และนอกจากนี้นะครับจุดสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของบุญกุศลด้วย ชาวราศีกรกฎในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับสร้างบุญกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมใดๆก็ตามให้ทานนะครับบริจาคตรงนั้นตรงนี้ก็จะส่งผลทางด้านที่ดีด้วยนะครับท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งหนุนให้ท่านได้รับในทิศทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยได้แก้ไขปัญหาได้และก็ยังมีโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่3กันนะครับคือเรื่องของครอบครัว ความรักเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือถ้วยนะครับเด็กถือถ้วยคือลูกคือหลานบริวารและก็กิจกรรมที่มีการพบเจอคนเยอะๆนะครับนี่เป็นความสมบูรณ์ครอบครัวอบอุ่นมีคุณค่ามีความหมายลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีความสุขอย่างยิ่งครับประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับอะไรที่เคยมีปัญหาเรื่องยุ่งยากลำบากใจก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขแล้วโอกาสใหม่ๆของคำว่าความรักครอบครัวก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นเรื่องของการงานเชื่อมโยงกับเรื่องของครอบครัวนะครับมี7ไม้เท้างานนะครับมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกนะครับคนที่รอคอยงานนะครับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าผู้นำในครอบครัวนะครับก็จะเติบโตขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นนั่นคือภาพรวมของความมั่นคงไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องการเงินและเรื่องของความเข้าใจที่มีต่อกันนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องสุขภาพเรื่องทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นอะไรนะครับมาเริ่มต้นจากเดทก่อนนะครับเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเดทก็คือเรื่องของสุขภาพมาแรงเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับสุขภาพในช่วง3เดือนสุดท้ายชีวิตดีการเงินดีอะไรต่างๆดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าเผลอๆขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับประมาทเมื่อไหร่ไม่ระมัดระวังไม่ดูแลตัวเองเมื่อไหร่ก็มีเหตุจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังสุขภาพนะครับจะทำกิจกรรมอะไรจะเดินทางจะกินดื่มท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามนะครับอย่ามองข้ามเรื่องของความปลอดภัยและก็เรื่องของสุขภาพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2ในเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขชีวิตนะครับเป็น3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือในส่วนที่ดีนะครับส่วนที่ดีงานดีเงินดีชีวิตดีความรักดีมีงานเลี้ยงมีความสนุกมีความร่าเริงมีกิจกรรมดีๆมีงานที่ส่งให้ทางด้านที่ดีขึ้นมานั่นคือภาพรวมนะครับภาพรวมของการแก้ไขทิศทางแนวทางชีวิตคือดีเด็ดในเรื่องงานเงินความรักชีวิตดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือจุดดีมากนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้เพราะว่าเป็นดวงตะวันเป็นดวงอาทิตย์ที่สาดแสงลงมาใครๆก็ต้องการในรูปแบบนี้มีทั้งเดชมีทั้งคุณมีทั้งอำนาจมีทั้งบารมีมีทั้งชื่อเสียงมีทั้งการพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้การงานจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการเงินก็ดีมากรวยอย่างมั่นคงชีวิตเติบโตต่อไปด้วยมีคนยอมรับมีคนเชื่อมั่นเป็นผู้นำคนได้ดีเยี่ยมนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆของ ดวงของชีวิตของการแก้ไขปัญหาและก็ทิศทางต่อจากนี้ไปสำหรับชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับเป็น8ไม้เท้านะครับโอกาสมีตลอดนะครับคือ เราจะสร้างโอกาสใหม่ๆได้ตลอดไม่ว่าจะเรื่องของการงานการติดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพหรือจะทำอะไรก็ตามอาชีพที่เด่น มันนอกเหนือจากงานประจำยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรื่องของ ด้านการเกษตรการขยายนู่นขยายนี่ต่อเติมตรงนั้นตรงนี้มีบ้านมีที่ดินได้บ้านได้ที่ดินปรับปรุงคุณค่าตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเข้ามาตลอดนะครับนี่คือโอกาสของความมั่นคงร่ำรวยมีรายได้มีทรัพย์สินมีบ้านมีที่ดินของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎใน3เดือนสุดท้ายของปี 2566 นะครับเรื่องของการงานโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษคนที่มีปัญหาคนที่มีอุปสรรคก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เปลี่ยนแปลง วิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาย้ายงานย้ายที่อยู่ที่ทำงานแล้วเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีงานใหม่เข้ามาสำหรับคนที่รอคอยงานด้วยนะครับนอกจากนี้ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมก็เกิดขึ้นมีชื่อเสียงมีความมั่นคงขึ้นได้งานใหญ่โตสำคัญสำคัญเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การเจรจาธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จเชื่อมโยงไปถึงด้านอื่นๆอีกมากมายทีเดียวนะครับเรื่องของการเงินก็จะโดดเด่นเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็มีความมั่นคงขึ้นมามีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับอย่าลืมนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องทำบุญสร้างกุศลด้วยนะครับเพื่อส่งให้ วาสนาของเราดีขึ้นส่งให้บุญของเรามากขึ้นและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นโอกาสดีนะครับพบปะผู้คนมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของความรักก็ไม่เลวนะครับวันนี้มีช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมนะครับครอบครัวสมบูรณ์มั่นคงตำแหน่งใหญ่โตขึ้นมีความสมบูรณ์ลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับคนที่มีอุปสรรคก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับความรักก็จะสดใสรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปนะครับและก็ชีวิตด้านอื่นดีขึ้นนะครับงานเงินความรักสำเร็จมีบ้านมีที่ดินมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับชื่อเสียงอำนาจบารมีพร้อมนะครับแต่ว่า จุดที่ควรระวังนะครับอย่ามองข้ามคือดูในส่วนดีๆมาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องฟังนะครับตรงจุดนี้ด้วยว่าระวังปัญหาสุขภาพความพลัดพรากความสูญเสียบางด้านบางอย่างฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคสุขภาพและปัญหาของการแก้ไขด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนชาวราศีกรกฎพบแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาสำเร็จลุล่วงนะครับก้าวหน้ารุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยมีความรักที่สมหวังและก็ยิ่งใหญ่ต่อไปจนถึงสิ้นปีสู่ปีหน้าเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ